เฮ้ยทำอะไรวะ <laughs> ไม่ได้หรอก ไอ้เหี้ยของโคตรดี เอาว่ะ โอ้ย โอ้ยแม่งจอดรถหน้าผม เฮ้ยมันทำอะไรวะเงียบเลย เฮ้ยไม่ขึ้นรถแล้ว โอ้ยอย่าเพิ่ง โอ้โหไม่ทัน โอ้ เอาตายเฉย <laughs> อีตายเฉยเลย โอ้โหมอไซค์ฟรี เฮ้ยแล้วเขามาจอดทำอะไรวะเมื่อกี้ ไปไหน จะไปไหน โอ้โหฟาร์มาสด้วย โอ้โห เอ้าแล้วเขาจะไปไหนวะ เฮ้ย เฮ้ย บัตรม่วง โอ้โหทิ้งบัตรม่วงด้วย มาจากเปิดบัตรเหรอแต่บัตรม่วงยังไม่ได้ใช้เลยครับฟิลก็ไม่มี <laughs> เปลี่ยนปืนก่อนเลย <laughs> อยู่ดีๆก็ได้ฟาร์มาสแบบงงๆอู้น้ำมันสองร้อยห้าด้วย โอ้โหเรียกได้ว่าพร้อมเลย <laughs> โอ้ยอะไรจะโชคดีขนาดนี้ อืม เฮ้ย เฮ้ยเพื่อนเขามาครับ มีคนมาเสือกว่ะ เฮ้ย โอ้โห ไม่น่าจะมีอะไรฮะ <laughs> โอ้ยมอไซค์ฟรีคันหนึ่งแจม ไปครับ กลับบ้านก่อน โอ้ยลาบ ไหนอะเจ๊ผมไม่เห็น มันอยู่มุมไหนวะ <laughs> มาทวงรถแน่เลยใช่ปะวะ หายอะเจ๊ ไม่เห็น โอ้มันเงียบไปเลย เฮ้ย อือหือเกือบโดนหลอย แต่ไม่ใช่ว่ะคนละตัว โอ้แม่งมากันสองคนเลย อ๋อตัวนั้นบอทครับ โอ้โห เจ๊เกือบไปแล้วสองตัว อืม เดี๋ยวเดี๋ยวผมไม่แน่ใจว่าหมดยังขอเข้าบ้านปั๊มยาก่อนครับคุณดู โอ้เจ๊ออกมาช่วยหน่อยดิ <laughs> ไม่ออกมาช่วยเลยเหรอ เอากดผิดอีก นี่บนเบามาโอ้มีไอหลอดม่วงๆนี่ด้วยอุ้ยบอดี้ฟาร์มาร์แม่จะมาตุ๋ยเราครับอ๋อ <laughs> ไปกดเหมือนผมแน่เลยนะ <laughs> อุ้ย เอ เค ว่ะเจ๊มันยิง เอ เค ใส่กันเนี่ยเนี่ยเนี่ยผมเจอบ้านมันแล้วไอตัวนั้นเลย
ตกใจเนี่ย
ตัวที่ชื่อขึ้นอ่ะ
อุ้ยไม่ตกใจนี่หว่าโอ้แล้วเจ๊เอา ยู เอ็ม พี ไป
เออมาก่อนเถอะบ้านใกล้เราเลยอ่ะนั่นนะ
เอ เค มันต้องใส่ชุดเหล็กชัวร์
ไม่รู้ว่ะ <laughs> นี่อยู่หน้าผมเลยโอ้โหสองตัวว่ะเข้าบ้านไปแล้วมันเข้าตามกันไปแล้วอ่ะสองตัวเลยโอ
มาแล้วมีคนยิงเจ๊ มาแล้ว อุ้ย้มึงยิงอะไรนักหนาเนี่ยอุ้ย
ย แต่บ้านมันยังเป็นหินอยู่เลย
บ้านหินเหรอไม่ใช่มันส่งมาจากไอ้นี่เหรอ
ไม่รู้อ่ะบ้านยังเป็นหินอยู่เลยอ่ะดูดิทุกคนบ้านบ้านหินอยู่เลยครับ
เฮ้ยเจ็บจังวะเดี๋ยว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 ชิบหายอันเนี้ยมันเอาปืนอะไรยิงก็ไม่รู้อะ
อะไรอ่ะ ระวังนะ เฮ้ยมันออกมาแล้วคุณดู เอ เค ต้องเป็นของกูโอ้โหไม่ไม่ตายอืมเอา เอ เค มาเอ้ยโอ้โหมันไม่เอา เอ เค ออกมา
แม่งเอ้ย
โอ้โหมันเอา เอ เค ไปเก็บว่ะเจ๊ชิบหายแล้ว
มอสระวังนะแถว
ทำไมอ่ะเดี๋ยวไม่เห็นนะ
กำแพงหนึ่งหนึ่งอัน
เออเอาระเบิดมาดิมันยังเป็นหินอยู่เลยนะ
กำแพงหินเนี่ยหนึ่ง
ข้างบนก็ยังเป็นหินโอ้มันออกมาต้อนรับผมแล้วเจ๊เออสองตัวโอ้ยแต่เลดได้อะบ้านมันเป็นหินน่ะเตรียมระเบิดมาเลยเป็นหินน่ะเฮ้ยมันออกมาเจ๊มันออกมาตัวนึงเสร็จกูแน่มึงออกมากู้ของเฮ้ยอืมจะเข้าบ้านโอ้มันไม่โอเคออกมาโอ้แม่งเล่นแอบจังวะอยากได้ เอ เค ไหนโอ้โหนี่ไงมันมันมันแค่มากู้ของอ่ะนี่ไงสองตัวจริงด้วยในบ้านเจ๊
อืม
เร็วๆมาหาผมอืมโอ้ย
แต่เมื่อกี้มันยิงตูดเจ๊
เนี่ยผมเห็นแล้วอยู่ข้างหน้าผมเนี่ย
แล้วมันมันมีเมื่อกี้ใครมันยิงวะจำไม่ได้จำชื่อไม่ได้
นี่แหละไอตัวนี้แหละ โอ้โห ไม่ร่วง อืม แข็งดีนัก ตายแล้วเจ๊ จะมาหล่อยพวกเราเหรอนายอะฮะ มาป่วน
ดูดิมันปืนอะไร
ปั่นป่วน
มันใช่คนที่ยิงเจ๊หรอ
เนี่ยกลเบาเจ๊สองกระบอกน่าจะของเจ๊แหละ มีกระสุนเอชอี
วิสวยเปลี่ยนระเบิด
อะในตัวมันอะ ในตู้บิวมีอะไรด้วยวะ
ก็คือ เอช อี เหรอ
เออ มันใช้กระสุนเอชอี
ว่าอยู่ทำไมโดนแบบนิดเดียวอ่ะเลือดเหลือยี่สิบสามโคตรเจ็บเลย
อืม อะไรเยอะด้วยวะ
เฮ้ยสวยเรียนระเบิดถังเลยนะ
โอ้โห ไป ไปเตรียมระเบิดกันเถอะ ไอ้บ้านหลังนั้นเราต้องได้ เอ เค แล้วแหละเจ๊
วิตรงนี้แหละมอสเอาไปมอสเอาระเบิดไปยังอะ
เอามาสองลูก เอามาแล้ว เจอคนอีกแล้ววะเจ๊ เออจะไปไหน เออทำไมบ้านเราคนมันเยอะจังวะ อืมผ้ายี่สิบ
อ๋อมาสองใช่ไหมก็ว่าอยู่
ใช่ ผมเอามาสอง
เจ๊กำลังหาสองอยู่ไง
<laughs> ผมเอามาแล้ว
มันอยู่ไหนวะ
เอามาแล้วสองลูก โอ้โห เจ๊มันวิ่งอยู่หน้าผมสองตัว เอาไอเคออกมาปะวะรอบนี้
ใครวะแม่งนอนเลยอ๋อ อีเอ็ม
โอ้โหคนดูสองตัวครับ
สี่ตัวนี้ ตัวที่ชื่อลงท้ายด้วย เอ็ม สี่
ไอ้พวกนี้แหละ ไอ้กางเกงชมพู
นี่แหละไอตัวนี้แหละมันมาเลดบ้านเราปล่อยตัว
มันไม่รู้ ช่างไม่รู้อะไรบ้างเลยอีกตัวนึง
ใช่ไหม ไม่ใช่ไอ้นั่นมันสิบเอ็ด เอ็ม สี่นี่หว่า
โอ้โห วิ่งไปนู่นแล้วอะโอ้ย สเต็ปด้วย ดูครับคุณดู อืม อืม โอ้ย ไม่ทัน แหมไม่ทันครับ <laughs> แหมมีสเต็ปว่ะ เอาเรื่องจัด อ่า เขาตั้งให้แล้วครับ เดี๋ยวผมตั้งชั้นยิงรอเจ๊ก่อน
นี่เป็นคนมีความมาจริงจัง
โอ้โห ข้างข้างบนมีทางลงว่ะเจ๊ มาเร็ว
ลองไหมล่ะ
ต้องลองแล้วแหละ
ไปปะ ไปไป
ไป แกไปแปะไอ้นี่ แกไปแปะบันไดไป
เออพี่พี่เอ้ยมอสแปะไหมล่ะเผื่ออัดคลิปด้วย
ให้ผมแปะเหรอ เออ เอาดิ
เอาระเบิดเจ๊ไป
ไป โอ้โห น่าจะพอแหละเนาะ แค่นี้ เดี๋ยว
เดี๋ยวแปะบันไดให้
ไป เดี๋ยวผมดูเชิงไว้ให้ก่อน ไอ้ข้างบนมันน่าจะโผล่อะเดี๋ยวอะ อุ้ยมันเปิดแล้วเจ๊ เรียบร้อยเจ๊ ไปเลย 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 เจ๊แปะเลยเจ๊ มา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  มันล่วงแล้ว มันล่วงแล้ว โอ้ย โคตรลุ้นคนดูดูเสียงเตา
แปะตรงกลางเลยนะ
ฟังเสียงเตาครับ เดี๋ยวผมโคบไว้ให้ ลวงสองเจ๊เร็วรีบเป๊ะโอ้โหไม่ทัน อ้าวระเบิดโดนตัวเอง โอ้เจ๊ วิเตียงนอน อืมทำลายเตียงนอนก่อนเลย
เอ้ยแต่ข้างบนแตกแล้วนะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยถึงไอ้นี่แล้วถึงห้องของแล้วแต่ไม่เห็นบิวอ่ะ ไม่เห็นบิวอ่ะ เฮ้ยนี่นี่นี่บิวโผล่แล้วบิวโผล่แล้ว
ไม่ใช่บิวใช่ไหมตรงกลาง
ตรงตรงกลางไม่ใช่แต่แต่มันมีห้องบิวมันถึงห้องบิวเลย
เอ้ยแต่ ดีนะเจ๊เอาไปแค่ ยู เอ็ม พี อ่ะ
ถูกเจ๊อ่ะอ๋อนี่นี่เจอละระเบิด
เก็บศพเจ๊ได้ไหมอ่ะ
เนี่ยเก็บแล้วเก็บแล้วผมแปะระเบิดแล้วแปะบิวแล้วตายบิวเลยเจ๊
โอ้
เรียบร้อยคนดู <laughs> มา แอบอยู่ตรงไหน เอ้า
ดูที่นอนเลย
ไม่เห็นที่นอนผมพังไปแล้วแต่มันอยู่ในบ้านว่ะ
โอ้โหระเบิดแม่งระเบิด
นี่นี่นี่
เจ๊ไม่ค่อย
นี่
แปะไว
อืมมีแอบที่นอนนะครับคนดู
ลืมโดดไวเกิน น่าจะถอยออกมาอีกนิดนึง แต่ดีนะแปะ ยู ติดลูกแล้วอ่ะมันไม่ระเบิด
ผมปิดบ้านมันแล้วอ่ะเนี่ยปิด <laughs> ปิดก่อนอย่าให้มันเข้า เดี๋ยวผมหาไอ้นี่ก่อนอ๋อน่าจะตรงนี้ครับมันปิดไอ้นี่ไว้
แล้ว แรงจุง
ไอ้พี่ดีดีดีเออแอบใช่ไหม <laughs> เรียบร้อย
แตก
อืมนี่ไง เอ เค เจกระสุนร้อยกว่า
แต่ก็นะข้อเสียของการ ส่งของมาก็อย่างนี้แหละครับ เอาของมาแจกบ้านยังไม่แข็งแรงเลย
<laughs> ทำไมไม่
แปลกๆนะทำไม
ทำไมไม่ส่งเหล็กมา
มันส่ง เอ เค มาได้นะแต่มันไม่ส่งเหล็กส่งหินมาอัพบ้านอะ
เออ นั่นดิ คือบ้านชั้นในน่าจะเป็นเหล็กก่อนนะที่จริงอ่ะ
เป็นเจถ้าเจส่ง เอ เค มาเจจะส่งเหล็กมาอัพอย่างน้อยก็สี่ลูก
อืมสงสัยบ้านจะจนเหล็ก
ไม่ใช่ระเบิดถังแค่สิบกว่าลูกก็
<laughs>
แตกแล้ว
กำไรอะผมบอกเลย
มันมีกึ่งไหมมอส
ไม่ไม่เห็นนะผมยังไม่ได้ลงไปดูเลย
มันมีกึ่งไหมบ้านเรายังไม่มีกึ่งเลยอะ
ยังไม่ได้ลงไปดู
มี เอ็มโฟร์
ใช่เหรอ
มี คิว บี แล้วแต่ยังไม่มีกึ่งเลยแหละเนี่ย เอ เค ก็จะมีแล้วนะ
<laughs> แต่ได้เอ เค แล้วสมใจผมละโอ้โห อะไรเจ็ดร้อยว่ะ อู้ของในบิวก็เยอะอยู่นะไปเอาโอ้เหล็กมันก็มีแต่มันไม่อัพบ้าน
เดี๋ยวไปช่วยเก็บ
มันไม่ยอมอัพห้องบิวอะเหล็กมันพันหกอะพันเจ็ดเหล็กไฮอีกเกือบร้อยอะ อะไรวะเนี่ย
มีเหล็กด้วยเหรอ
เออเหล็กพันเจ็ดอะ
โอ้อะไรเจ็ดร้อยกว่าเลย
อืมในบิวอีกนะในบิวอีกเก้าร้อยอ่ะอิ่มเลยผมบอกเลย
โอ้โหแปดพัน
ของเนี่ยของมันยังไม่ค่อยมีอะไรเลยนะ มันน่าจะส่ง เอ เค มา
<laughs> ชะตาขาด
ไม่เหลือผมบอกเลยนี่แหละดวงกุด
มีสกินกล่องแดงด้วยอะโหอยากยกกล่องกลับบ้านจัง
โอ้ นิดๆหน่อยๆปล่อยมั่งเถอะเจ๊อย่าโลภเยอะ
<laughs>
<laughs> กงกล่องแค่นั้นจะเอาอีกเหรอ ทำประตูก่อนเลย ดูฮะคนดู <laughs> บ้านนั้นเป็นของเราแล้ว
เดียวเกิน
โอ้งงเลยทำไมไม่อัพบ้านซะแล้ว เหล็กแม่งโคตรเยอะดูดินะครับ ของใช้ได้เลยแหละกับระเบิดแค่นั้น <laughs> ได้ เอ เค มาด้วย โคตรคุ้มเลยครับ
เทไปเจอข้างนอกอีกไง
อืมอะไรมันเยอะเลยอ่ะ
มันมีอะไรด้านนอกกับอะไรด้านใน
ใช่
หน้าบ้านเลยตอนหลังมันไม่มายุ่งกับเราละ
เฮ้ยมาว่ะ มาแล้วมาแล้ว อืม
อุ้ย
คนสัญจรอีกแล้วว่ะ ตายแล้ว ลงไปดูของดิเจ๊ ฮอใกล้มาถึงแล้ว โอ้โห เดี๋ยวรอ รอ รอมันหันก่อน โอ้ย มัน เดี๋ยว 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 รอ รอมันหันก่อนดิ เออ ให้มันหันตูดไปก่อน อืม
ก็ซ่อมมันหนีว่ะ
โอ้โห จะแตกแล้ว จะแตกแล้ว ฮอจะแตกแล้ว โอ้ย มันสวนผมเกือบแตก เรียบร้อย เอื้อ อ๋อ แตก ไปสร้างแคมป์เลยเจ๊ แต่มันตกใกล้ถนนด้วยว่ะ งานหยาบแล้วน่ะ ระวังดีๆนะเจ๊ อุ้ย มา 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 เจ๊ มีคนมา โอ้โห โอ้ไม่โดน เจ๊ โอ้ มันตั้งบล็อกแล้ว ระวัง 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 สร้างไป สร้างไป ผมโค้งให้ แหม ปืนแม่งโคตรดีเลย รอ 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 เฮ้ย ล่วงอีกหนึ่ง
อ้าวไอ้ ดับเบิลยู วาย ไอ้นี่แหละมัน
เออไอไอบ้านไอบ้านแถวท่าเรือ
พี่ซื้อกับพี่บอยไปในที่
อืม ไอบ้านแถวท่าเรือ โอ้โห สองตัวเลยว่ะ กลัวมันพาโปรมาด้วยดิ โอ้โห ไม่ทันว่ะ โอ้ ไม่ทัน ชิบหายแล้ว กล้องพัง หืม กล้องพัง เอาไงดีวะ โอเค เจสร้างเสร็จแล้วใช่ไหม เฮ้ย แม็ก ต้องยิงเคาะไว้ก่อน อุ้ยสองนัดไม่ตายนะละห้าสิบสามแข็งจังวะระวังนะเจ๊
บอกมา
อืมเดี๋ยวผมออกไป
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เชี่ยมันมันหลอกยิง
เฮ้ย โอเค
โอ้มันมีตรงนี้โอ้มันมีตรงแคมป์ด้วย
นี่นี่นี่ ผมกำลังออกไปอยู่รอแป๊บฆ่าเจ๊กูไป
เฮ้ยมันทำหอปีน
มัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เจ๊ปิดหมดแล้วยังอ่ะ
เจ๊ลืมแชร์วิวให้นี่แหละประเด็น
ผมเข้าไปไม่ได้ <laughs> โอ้นี่นี่เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วมันอยู่ข้างไอ้นี่เลยอยู่ข้างแคมป์เราเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ไม่ใช่แล้วเจ๊
มันมีสองตัวนะมันมีสองตัว
ไม่ไม่โปมีโปยิงทะลุมาเลยอ่ะผมไม่เห็นตัวมันอืมจะมาลูดเหรอโอ้โปชัวร์เลยครับอย่างนี้ไม่ต้องสืบโอ้มันยังยิงเฮ้ยมันคานไว้เจ๊โอ้คานไว้ก็มาอืมโอ้มันคานไว้ให้เพื่อนมันชูไปว่า
มันเร็วแน่เลย เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหโดนยิงแบบนี้
เนี่ยผมบอกแล้วดูดิ
เฮ้ยเดี๋ยวมันยิงมาทางไหนวะเนี่ยเดี๋ยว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 
เฮ้ยดูดิดูดิดูดิ เออมันยิงทะลุกำแพงมาเลย
เฮ้ยเลือดเหลือสิบสองเลยเชี่ย
หยาบว่ะโอ้
มันบินเข้าไปเอาได้นะหนึ่ง
โอ้ไม่น่าโอ้ยเรียบร้อย
เฮ้ย
บอกแล้ว
จริงปะเนี่ย
มันโปโอ้โหโดนไปโคตรเจ็บไม่ตายนี่นี่มันมาหน้าผมกันแล้วเจ๊กระโดดกันว่อนเลยโอ้คนดูมันโปครับชิบหายแล้วเจ้าไงเดี๋ยวถอยก่อนคนเบา
มันไม่ใช่แล้ว
เฮ้ย เออโอ้โหเดี๋ยวต้องเล่นไกลๆว่ะใกล้ๆแม่งเจ็บ
ไม่ใช่มันเอาของแล้วเหรอนะ
ไม่รู้ดิโอ้มันมาชาร์จผมละมาชาร์จเหรอโอ้โหโป้ไอตัวนั้นเดี๋ยวผมเข้าชาร์จเลยดีกว่าเล่นส้นตีนจริงๆไอ้พวกจีนเฮ้ยดูดิมันคานไว้อีกแล้วโอ้โหงานหยาบมาวัดเฮ้ยดูดิดูดิดูดิมามึงโดนชาร์จแล้วอืม
เฮ้ยมันเอา
ตายใช่พวกเด็กเป็ด
มันเก็บของไปยัง
แหมพออยู่ใกล้ๆโคตรกากมาดิไปดิไปดิไปดิโปอ่ะเอเด็กเป็ดเล่นโป
โหแม่งเก็บไปแล้วเฮ้ยยังไม่เก็บ
เอ อืม ยังไม่เก็บเหรอ
เฮ้ยแม่บ้องเฮ้ยกระสุนเจาะ
สวย
ลูกซอง
แหมผมบอกเลย โอ้โห ฟาร์มัสด้วย
สวยเดี๋ยวเจ๊ไปทิ้งให้ดูที่บ้าน
แหม บอกเลยว่าผมหวิบมากนี่เสื้อเหล็กด้วย
จุดนี้ต้องเก็บก่อนอ่ะ
เกาะเหล็ก
เฮ้ยมันมีเสื้อเหล็ก
อืม
สวย ไอ้นี่แหละที่พี่บอยไปยิงมันน่ะแล้วมันน่าจะหัวร้อนอ่ะ
<laughs> นี่แหละไอ้พวกนี้มันทำผมหวิบ
กดติดตามเจ๊ไว้อ่ะ
แหมผมนึกแล้วมันต้องเอาโปรมาแบกอีกไอ้เนี่ย ครั้งแรกก็โดน แหมมาครั้งนี้อีก หลายรอบแล้วนะ ไอ้นี่ นี่
แล้วมันอยู่ตรงไหนเมื่อกี้
มันอยู่หลังฐาน
คือเมื่อกี้เจ๊ไม่เห็นตัวมันเลยนะ เห็นแต่สายกระสุนก็ไม่เห็น
มันอยู่หลังฐานแล้วมันยิงออกมาคุณดูดูครับ นี่แหละโปรชนิดใหม่ แม่ง โคตรเหี้ยเลย
อืม คือพวกโปรอะต้องชาร์จพวกแม่ง
ไอเด็กเป็ด <laughs> กาก
อืม
โอ้ดูของจากไอ้นี่ครับ เฮลิคอปเตอร์ โอ้โห
โคตรดีไอของฮอดิ
ดีมากอ่ะ
เออ
<laughs> ของแม่งดีจัดรอบนี้
โคตรดีอ่ะ บอกเลย
<laughs> ล่วงล่วงล่วง ล่วงสองล่วงสองหมดหมด แหมพวกมึง เฮ้ย แม่งเข้ามาได้ไงอ่ะ What โอ้โห
อ่ะหนึ่งห้าเก้าสี่จะเปลี่ยนละ
โอเค เฮ้ย แม่งเดารหัสถูกว่ะ โอ้โห
เครื่องมาเลทเลย
คนดู ดูครับ มันเดารหัสบ้านเราถูก
อะไรวะ เฮ้ย
อืม
แม่งสุ่มเจอเหรอหรืออะไร
ผมว่าน่าจะสุ่มอ่ะเอ้ย แม่งเอาเรื่องจัด
เจ๊เปลี่ยนเป็นหนึ่งห้าเก้าสี่หมดแล้วนะ
โอเค แม่งต้องเปลี่ยนรหัสบ้านเลยครับ แม่งสุ่มเจอ
ได้ไหมหนึ่งห้าเก้าสี่
บ้าไปแล้ว
นี่นี่อ่ะตรงนี้ใส่ไว้ด้วย
พวกนี้แม่ง โอ้ย ประตูแม่งก็หลายบานเหลือเกิน หมดปะเจ๊ โอ้โห โอ้โห ไหวไหมน่ะ
เอ้ยกระสุนหมด
ออกมา
ช่วยด้วย
ล่วงหนึ่งล่วงหนึ่งล่วงหนึ่งถอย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 มา ถอยมา ถอยมา เข้าบ้านไปเลย เข้าบ้านไปเลย
โอ้ กูยิงกับมันจะกระสุนหมดเลยเหรอเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> เดี๋ยวผมปั๊มแป๊บปั๊มยาแป๊บหนึ่ง โอ้ย
มอสเจ๊กระสุนหมดป่ะ
เออ รอ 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 เดี๋ยวผมอ้อมให้
เดี๋ยว
เกล่อดิ
เจ๊ไปกระโดดกระโดดล่อแล้วกันนะ
เออ หมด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 เคลียร์เคลียร์เคลียร์
เออ
ตอนนี้ผมบอกเลยเด็กเปรตป่นไปป่วนบ้านเราไม่หยุดเลยครับ
เดี๋ยวโทษ
พวกจีนแม่งไม่รู้อะไรนักหนา
อ๋อเออใช่
ดูดิ
แม่งเอ้ยกระสุนหมดเล่นกับมันจนกระสุนหมดอะคิดดูแม่งเอ้ย้
<laughs> โอ แม่ป่วนไม่เลิกครับ เอาระเบิดมาแปะบ้างอะไรบ้าง
ใช่ใช่แต่ว่า
จนผมไม่อยากอัดคลิปอ่ะ
ต้องรื้อออกเอานะ
คือมันแปะระเบิดไม่หยุดเลยตั้งแต่ผมไอ้นี่อ่ะ
แม่งมาอยู่แต่หน้าบ้านคุณเนี่ย
<laughs> เรือมาครับคนดู ผมเห็นแล้วฮะ ผมเห็นแล้วเจ๊ตัวหนึ่งว่ายน้ำอยู่หน้าผมเลย ล่วง
อ๋อเอ็มยู
อืม เฮ้ย โอ้โห บนเรือยิงแป๊บนึง
ไอเอ็มยูนี่เห็นมันตายทั้งวันเลยอะ
โอ้โห บนเรือก็มีเจ๊ อือหือ มันยิงอยู่เลยว่ะ โอ้ มันยิงผมใหญ่เลยอะ อื้อหือ มันบั๊กจริงด้วย มันยิงเข้าไปไม่ได้บนเรือ โอ้โหต้องหาทางอื่นว่ะ
อื ม มันยังอยู่บนเรือกันอยู่เหรอ
อืม อยู่กันเต็มเลย
เออ
โอ้ย เห็นแล้ว แม่งว่ายน้ำกันอยู่เต็มเลย มันว่ายน้ำมาครับคนดูมันคิดว่าพวกเราไม่เห็นแล้วดูครับ แม่ผมจะหนี โอ้ย ทีละสิบเองว่ะ โคตรไกลเลยว่ะ มองไม่เห็นนะ โอ้โห โอ้ damage ไม่ขึ้น โอ้โห damage ไม่ขึ้นอีกแล้ว มันไกลเกินว่ะ ทีละสิบเองอ่ะ เจ็บหนัก เจ็บหนัก เจ็บแล้ว เจ็บแล้ว มันมีอยู่ตัวนึงอ่ะ เจ็บหนักแล้ว อยู่นิ่งๆเลยว่ะ
สิบหกเองวะพี่
ยิงไป ยิงไป
ไกลไกลฟาร์มัส
โอ้โห
มันไล่ออกไปวะพี่พี่มอสมันปั๊มยาไม่ได้
อืมมันไกลแล้วเนี่ย
โอเค
ขี่รถมา เอ้ยขี่โอ้
เออเออรับรับ
ขี่เรือมา
รับมอส
รับพี่ไปดิ ไป ไปเลย let's go
เจเจโคตรแล้ว
มาครับ ตำรวจชายฝั่ง <laughs> ไอ้พวกนี้แม่งจะขนสินค้าหนีภาษีหลบไอ้เข้าเมืองมาฮะ ปล่อยไว้ไม่ได้ เฮ้ย มันอะไรวะน่ะ นี่นี่นี่ มันค้างอยู่ในน้ำตัวหนึ่ง ล่วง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  เฮ้ย ไอตัวนั้นมันวิ่งบนวิ่งในน้ำ ไอเจ็บ เจ็บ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 
เฮ้ยมันวิ่ง
มันวิ่ง มึงดูดิ มันมันวิ่งในน้ำอ่ะ
ว่าอยู่ว่าอยู่
โอ้หัวเองบังอ่ะ เฮ้ย มันวิ่งไอ้เจมส์ ไอ้เหี้ย เจ็บหนัก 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 เจ็บหนักมาก โอ้ล่วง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  อีกตัวนึงอ่ะ เอ้ย มึงอยู่บนน้ำได้ยังไงเนี่ย <laughs> อะไรวะเนี่ย เกม
ที่เอ็มยูเลยตาย
โอ้โห อีกตัวหายเลยอ่ะ หาไม่เจอ
ตามเวลา
โห
น่าจะตายที่มอสยิง
นี่นี่เจอศพแล้ว คือดูดิทุกคน อะไรวะ มันวิ่งหายไปตัวหนึ่งครับ โอ้โห ของ ของเต็มเลยว่ะ มีระเบิดด้วย
มีแฟนไหมศพนั้น
หูแร่เต็มเลยเจ๊ ศพมันน่ะ โห โคตรเยอะ
โอ้
โห แต่มันหายไปตัวนึงอ่ะคุณดู ไอตัวที่วิ่งในน้ำอ่ะ <laughs> อะไรวะเนี่ย เกม
เจ๊ลองว่ายน้ำ
What the fuck โอ้เราได้ของครับคนดูแต่ถึงจะหนีไปตัวหนึ่งแต่ตัวแอร์เราก็ได้มาครับของไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โอ้ แม่งเจอแต่ของแปลกๆวันนี้โปรก็เจออะไรก็เจอโอ้ถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ